ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง เหตุในการให้ทาน ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับทานการให้หน้า 58 จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ 22 หน้าที่ 44 ข้อที่ 36 ภิกขุทั้งหลาย กาลทาน5ประการเหล่านี้มีอยู่5ประการเป็นอย่างไร คือ 1. ให้ทานแก่ผู้มาสู่ถิ่นของตน 2. ให้ทานแก่ผู้เตรียมจะไป 3. ให้ทานแก่ผู้ป่วยไข้ 4. ให้ทานในสมัยข้าวยากหมากแพง 5. ให้ข้าวใหม่ และผลไม้ใหม่ แก่ผู้มีศีลก่อน ภิกขุทั้งหลาย นี้แล กาลทาน5ประการ ผู้มีปัญญารอบรู้และปราศจากความตระหนี่ ย่อมถวายทานตามกาลสมัย ในอริยะทั้งหลายผู้ประพฤติตรงคงที่ เมื่อมีใจเลื่อมใสศรัทธาแล้ว ทักขิณาย่อมมีผลอันไพบูลย์ ชนทั้งหลายเหล่าใดร่วมอนุโมทนา หรือช่วยกระทำการขวนขวายในทานนี้ ทักขิณานั้นมิได้พร่อง ไปด้วยเหตุ แห่งอนุโมทนานั้นเลย แม้ชนผู้ร่วมอนุโมทนา ก็มีส่วนแห่งบุญด้วย เพราะฉะนั้น เมื่อบุคคลมีจิตไม่ท้อถอยในทาน ทานนั้น ย่อมมีผลมาก บุญที่ทำแล้ว ย่อมเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในกาลข้างหน้าได้